Hi everyone, welcome back to English Bits and Bobs. แล้ววันนี้คุณอยู่ในช่วงของ The Sounds of English by Wishayada นะคะ ก็คราวที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้เสียงตัว ซี เอช และเสียงตัว เอส เอช กันไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะแยกสองเสียงนั้นได้นะคะ เราชื่อ Wish นะ อย่าออกเสียงเป็น witch ออกเสียงผิดชีวิตเราเปลี่ยนเลยนะ <laughs> เราจะกลายเป็นแม่มดทันทีเลยนะ ไม่เอานะคะ โอเค แล้ววันนี้เราจะมาเรียนรู้สองเสียงเพิ่มเติมนั่นคือเสียงตัว F และเสียงตัว V นะคะ หรือว่าเสียง F กับเสียง V นั่นเอง โอเค let's get started. มาเริ่มกันที่เสียงตัว F กันก่อนนะคะ มาดูรูปปากกันก่อน เสียงนี้ฟันบนจะมาแตะริมฝีปากล่าง แล้วก็พ่นลมออกมา เสียงนี้จะมาในรูปแบบของตัว F ตัว G H และตัว P H นะคะ อย่างเช่นคำว่า fish photo laugh มาฝึกออกเสียง กันนะคะ fish fish fan fan full full คำนี้ต้องระวังนะคะ ตอนที่เราทานอาหารอิ่มๆเนี่ย เราจะออกเสียงว่า full นะคะ อย่างเช่น I am full I am full สระอุนะ คำตอบมา full full คำนี้จะลากเสียงยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังถ้าเราอิ่มเนี่ยออกเสียงให้ถูก I am full สั้นๆนะ อ่ามาดูตัวต่อไป เสียง ที่อยู่ตรงกลาง อย่างเช่น lift lift gift gift นะคะ photo photo phone phone Philip Philip laugh laugh หรือ tough tough นะคะ ต่อมามาดูเสียงตัว V กันบ้างนะคะ เสียงนี้วางรูปปากเหมือนเดิมเลย ฟันบนแตะริมฝีปากล่างนะ แล้วพ่นลมออกมา แต่คราวนี้จะมีการสั่นของลำคอด้วย ลองดูนะคะ V V V คอเราจะแบบสั่นๆเนาะ เรามาดูตัวอย่างกันเลย คำแรกกำลังฮิตเลย vaccine vaccine นะคะคำต่อไป very very อย่างเช่น thank you very much thank you very much เนาะ love love สิบสี่ กุมภาวันอะไรคะ Valentine Valentine โอเคไหม รายการทีวีรายการหนึ่งชื่อรายการอะไรคะ The Voice The Voice โอเคนะคะ ได้กันไปแล้วสองเสียงวันนี้เสียง และเสียง V พอจะแยกสองเสียงนี้ออกไหมคะ ลองไปฝึกดูนะ ต้องฝึกบ่อยๆนะ จะได้ชินปาก เพราะว่าเสียงเนี่ยภาษาไทยเราไม่มีเนาะอ่าแล้วการวางลิ้นวางปากเนี่ยก็จะต่างกับภาษาไทยด้วย แต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆเนี่ยเราก็จะทำได้นะ ลองไปฝึกกันดู วันนี้ได้ไปแล้วสองเสียง เสียง และเสียง V โอเคนะคะ โอเคค่ะ That's it for today lesson. I hope you learned something today. และยังไงพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน Bye.